อาหารเป็นยาละผักปลากินดี อากาศดีๆและชีวีโสภา ออกกำลังกาย สบายอุรา อารมณ์หันษาและเฮฮาทั้งปี
สวัสดีครับมาแล้วครับผม โหนเก่งกาจจงใจพระ พบกันในรายการ เก่งกาจโฮโรเฮลตี้นะครับนะวันนี้เราก็จะมาพูดให้ท่านเข้าใจนะครับในเรื่องศาสนา พุทธซึ่งมีหลายสายครับนะ พุทธเถรวาทของไทยนั่นนะครับ เป็นสายแขนงหนึ่งมาจากลังกาครับ อรรถกถาจารย์ รจนาต่างๆจึงผิดไปจาก พุทธสายมหายานในจีน พระถังซัมจั๋งเดินทางจากจีนนะครับไปศึกษาเล่าเรียน ที่วัด หรือมหาวิทยาลัย นาลันทาในอินเดียโดยตรงครับศึกษาอยู่นานถึง16 ปีครับ เพราะต้องการศึกษาจากต้นรากจริงๆตามที่พระอานนท์ถ่ายทอดธรรมะ จากโอษฐ์ของพระพุทธองค์และก็ได้บันทึกไว้เป็นพุทธวจนะ ที่นาลันทานะครับมันจะมีหลายสำนักมีหลายคัมภีร์ ว่าด้วยศาสตร์ต่างๆนะให้เลือกเรียน เยอะมาก เหมือนกับมหาวิทยาลัยที่มีอยู่หลายคณะหลายวิชาให้เลือกเรียน เหมือนในยุคปัจจุบันนี้นะครับพระถังซัมจั๋งนะครับต้องเข้าศึกษา เรียนรู้ภาษาสันสกฤตนะครับอยู่ถึง3 ปีครับ จึงได้ถอดพระคัมภีร์มาอย่างเรียนทะลุแทงตลอดแล้วก็ยังได้แต่งคัมภีร์ธรรมะ เป็นภาษาสันสกฤตอยู่หลายเล่ม จนนาลันทายกย่องให้เป็นพระตรีปิฎกาจารย์พระถังซัมจั๋งวันนี้นะครับขอเสนอเมนูปีกไก่อบซอสตามผมมาในครัวเลยครับ ครับวันนี้เราก็จะเสนอเมนูง่ายแต่ได้ประโยชน์แล้วครับนะฮะคุณภาพอาหารอย่างนี้เลยครับนะเมนูนี้เขาเรียกว่า ปีกไก่อบซอสเราต้องล้างก่อนนะครับนะฮะเนี่ยน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตราฉลากทองครับผสมน้ำล้างซะหน่อยนะ ให้เมือกต่างๆไอ้ที่มันเจือปนมากับเนื้อไก่ให้มันออกไป ครับตอนนี้เราจะมาทำพิธีการหมักกันก่อนนะครับก็เอาไก่มาใส่ก่อนนะปีกไก่นะฮะ ใส่มาปั๊บเราก็จะใส่เอานี่เลยครับนะฮะซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับนะฮะเอาแค่2 ช้อนนะครับนะ ตามด้วยนี่เลยครับซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ เอาแค่ช้อนเดียว ตามบนด้วยนี่แหละครับ น้ำซอสปรุงอาหารนะครับฉลากเขียวตราฉลากทองครับเอา1 ช้อนเหมือนกันนะครับนะ เมื่อเราได้มาแล้วเราก็นี่ตอนนี้คลุกก่อน คลุกเสร็จแล้วก็นี่ครับน้ำตาลนะครับน้ำตาล ซีอิ๊วดำครับซีอิ๊วดำ ครับตอนนี้เราก็หมักแล้วก็ทิ้งไว้นะครับนะให้มันเข้าเนื้อนะครับนะฮะเอาไว้สัก5 หรือ 10 นาทีนะครับนะตอนนี้เราก็จะผัดเครื่องนะฮะเครื่องสามเกลอนี่แหละครับนะฮะ เอามาผัดให้มันร้อนนะครับนะฮะให้มันเกิดกลิ่นหอม พอมันสุกดีแล้วก็เราก็จะเอาปีกไก่ลงไปคลุกและผัดหน่อยเพื่อจะมาอบซอสครับครับตอนนี้เปิดไฟเรียบร้อยกระทะร้อนดีแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ เพื่อจะผัดสามเกลอครับนะให้มันหอมนะฮะ ครับตอนนี้เราก็ผัดนะครับโอ้โหหอมนะครับนะเราก็จะเอาปีกไก่ลงมานะฮะผัดให้มันตึงนะครับ ให้เนื้อมันตึงดีแล้วก็จะนำไป อบนะฮะหอมแล้วครับนะฮะลงเลย ตอนนี้เราก็ผัดนะครับให้ ปีกไก่นะเข้ากับ สามเกลอนะครับนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าพอมันจะเริ่มตึงดีนะครับ เราก็จะใส่น้ำครับ เราก็จะเอาน้ำนี่ใส่เอามันท่วมไก่นะฮะเพื่อมันจะได้อบ ครับตอนนี้เราก็ เทน้ำลงไปท่วมปีกไก่นะครับ เราก็ปิดฝาแล้วครับเป็นการอบนะเอาสัก30 นาที ก็เดี๋ยวก็จะมีของอร่อยอร่อยมาให้รับประทานครับ ครับหลังจากเราใช้เวลาอบไปประมาณสัก20 กว่านาทีนะครับนะฮะ เราก็จะมาตรวจดูครับนะฮะว่ามันโอ้โหกำลังดีเลยครับนะฮะ คือตอนนี้มันโอเคไก่มันสุกแล้วครับนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าเราอยากจะได้น้ำซอสราดข้าวก็ ปิดไฟได้เลยครับ ตอนนี้เพื่อให้ความ ทันอกทันใจนะครับนะฮะ เราก็จะทำการ ชิมครับก่อนเสิร์ฟนะครับโอ้โหมันร้อนๆอย่างนี้แม่กลิ่นหอมฉุยเลยครับนะ ล้ำอร่อยแซ่บเลยครับ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว และฉลากทองครับนะเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพครับทุกครัวเรือนขาดไม่ได้ครับสำหรับวันนี้ชมแล้วอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
คนจนคนมีกินอาหารดีๆ ถ้ากินไม่ดีก็มีพยาธิโรคาป่วยไม่สบายไม่ไปรักษาเตรียมจองศาลาสิ้นชีวาตายฟรี